สามจ้า สามไปทำอะไรมาคะ ดูนอนหลับ สลบไปเลยค่ะ
เหนื่อยค่ะแม่
โอ้น้องสามเหนื่อยเหรอคะ โอ้น่าสงสารจัง
หนูขอพักนิดนึงนะแม่
เอาตามสบายเลยนะลูก หลับหรือยังคะ นอนแล้วนะอ้าวพี่สองมาพอดี
ไอ้ชองอย่ากวน ไอ้ชองจะนอนอย่ากวนได้ไหม ยกไปเลย
ขอนอนขอกวนนิดนึง
ไม่เอาไปเลย
เอางั้นพี่ไม่กวนแล้วนอนเถอะ
ไปเลยอย่าทอดเตือนเลยโอ้โหกวนได้ไง
พี่สองขอโทษครับ
ไม่